สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิริวัฒน์คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรอย่างวัดบ้านค่ายตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับซึ่งมีท่านพระครูพิพัฒน์ชยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายเจ้าอาวาสวัดบ้านค่ายนะครับ วัดบ้านค่ายนั้นท่านผู้ชมครับเดิมชื่อว่าวัดชัยชมพูพลซึ่งหมายถึงชัยชนะที่ชนะศึกในแผ่นดินเป็นป้อมปราการนะครับของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งมีพลม้าพลช้างมากมายซึ่งก็จะสอดรับกับทางทีมงานที่ได้ไปถ่ายทำรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมอย่างวัดทับมาอย่างวัดลุ่มมหาชัยชุมพลนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นท่านผู้ชมจะได้โปรดติดตามรับชมจากกำนันทวีพงศ์นะครับวิทยาคุณและอาจารย์ทิมบุญรอดประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองขอเชิญทุกท่านรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายทวีพงศ์วิทยาคุณครับกำนันตำบลบ้านค่ายครับ ซึ่งใน ส่วนของพื้นที่ของหมู่ห้านะครับของผมนั้นผมก็เป็น รองประธานคณะกรรมการของชุมชน คุณธรรมของวัดบ้านค่ายด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอมาแนะนำสถานที่ ที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว ภายในวัดบ้านค่ายแห่งนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นด้านหลัง นะครับก็จะเป็นหอสูง นะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ตั้งของวัดบ้านค่ายเดิม นะครับตั้งแต่ประมาณร้อยร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับเกือบสองร้อยปีมาแล้วแต่เนื่องจากว่าด้วยสภาพที่ มีปลวกขึ้นนะครับก็ได้มีการรื้อถอนแล้วมีการสร้างสร้างศาลาหลังใหม่ขึ้นมาแต่ปัจจุบันหอสูงที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็ได้มีการจะปรับปรุงนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ ถามว่าทำไมต้องมีการปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเนื่องจากว่าบนหอสูงนั้นจะมี ของวัตถุโบราณพระเทวรูปสมัยอายุ แปดถึงเก้าร้อย ปี นะครับตั้งแต่สมัยอู่ทองสุโขทัย นะครับไล่มาเป็นยุค นะครับซึ่ง ภายในพื้นที่ของวัดบ้านค่ายนี้นะครับ โบราณโบราณเทวรูปต่างๆเนี่ย ได้ ประชาชนนะครับที่ได้มีการขุดพบ นะครับก็ได้นำมานะครับมาไว้ที่วัดบ้านค่าย นะครับก็เราก็จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมานะครับจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้กับ เยาวชนให้กับผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์เมืองระยองนะครับซึ่งเดิมบ้านค่ายแห่งนี้นะครับก็เป็นพื้นที่แห่งหนึ่งซึ่งได้เป็นเมืองระยองในอดีตนะครับก่อนที่จะรกร้างไปนะครับแล้วมีการตั้งเมืองใหม่ขึ้นมานะครับ จุดต่อมานะครับเป็นสถานที่สำคัญของวัดบ้านค่ายอีกหนึ่งจุดนะครับเขาเรียกว่ามณฑปของวัดบ้านค่ายนะครับซึ่งสร้างในสมัย สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับหรือรศ. หนึ่งร้อยสามสิบ โดยท่านพระครู วิจิตรธรรมานุวัตรหรือหลวงพ่อวงนะครับอดีตเจ้าวัดวัดบ้านค่ายนะครับท่านได้สร้างไว้ในช่วงนั้น นะครับซึ่งในช่วงสร้างเนี่ยท่านใช้ แรงงานจากชาวบ้านนะครับสำหรับเงินเนี่ยก็เป็นเรื่องของพี่นิหาร นะครับก็เขาเรียกว่าหมุนก่อนผ่อนทีหลังนะครับก็หยิบยืมเงินต่างๆมาใช้ซึ่งประชาชนสมัยก่อนนั้นค่อนข้างที่จะยากจนนะครับหลวงพ่อก็ได้มีการหยิบยืมใช้จาก ที่ต่างๆนะครับจนสามารถสร้างจนสำเร็จอันนี้แบบก็มาจากลพบุรีนะครับทาง ก็จะมีการสร้างพระประธานรศ. หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับรอยพุทธบาทจำลองนะครับซึ่งเป็นสถานที่ เขาเรียกว่าระดับต้นๆของประเทศก็อยู่ที่วัดบ้านค่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการสร้างมณฑปแห่งนี้นะครับค่อนข้างจะมีประวัติค่อนข้างจะ เยอะนะครับแต่หากท่านใดมาที่วัดบ้านค่ายเนี่ยจะมีประวัติบอกกล่าวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้าง นะครับรวมถึงบริเวณฝั่งทิศใต้ นะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นโบสถ์ใหม่ก็จะมีโบสถ์เดิมสร้างอยู่นะครับก็จะมีวัตถุต่างๆเขาเรียกวัตถุโบราณต่างๆมากมายเนี่ยเก็บรักษาอยู่ภายในโบสถ์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไฮไลท์คือจุดตรงนี้ นะครับก็จะมีในเรื่องของ พระธาตุซึ่ง ในหลวงนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับพระองค์ท่านได้พระราชทาน พระธาตุในสมัยท่านเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับพระธาตุก็จะอยู่ที่ประจำอยู่ที่มณฑปแห่งนี้แห่งเดียวของจังหวัดระยองนะครับก็จะอยู่ที่มณฑปแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหากสายบุญท่านใดอยากจะ มาไหว้พระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลก็สามารถมาได้ที่ไหว้ที่มณฑปของวัดบ้านค่ายได้เช่นเดียวกันครับผม บริเวณแห่งนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่เรียกว่าโบสถ์ของอุโบสถของวัดบ้านค่ายนะครับซึ่งเป็นอุโบสถหลังใหม่ ที่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของ พระประธานนะครับหลวงพ่อวงองค์จริงนะครับซึ่งท่านหล่อด้วยตัวท่านเองนะครับเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อดิ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ริเริ่มสร้างอุโบสถแห่งนี้ นะครับ สำหรับหลวงพ่อวงนะครับ ที่ท่านได้สร้างไว้หลวงพ่อนะครับเป็นเกจิซึ่งสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการที่ได้ท่านได้เขียนจารึกไว้บนสมุดข่อยซึ่งอยู่บนหอสูง นะครับไม่ว่าเป็นประวัติของการสร้างวัดบ้านค่าย ชัยชุมภูพล นะครับในเรื่องของประวัติศาสตร์เมืองระยองบางส่วน นะครับและที่สำคัญที่สุดคือเรื่องตำรับตำรายาต่างๆ นะครับท่านได้เขียนไว้แล้วมีการถอดออกมานะครับรวมถึงอาจารย์ท่านหลวงพ่อดี ซึ่ง มีการบอกเล่าสมัยกรุงเทพในอดีตที่ท่านได้ขึ้นไปเฝ้ารัชกาลในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับอันนี้เป็นเกจิองค์สำคัญซึ่งท่านเก่งในเรื่องการรักษาโรคเป็นอย่างยิ่งนะครับ ภายในอุโบสถแห่งนี้นะครับ องค์พระประธานนะครับก็จะเป็นองค์พระประธานเดิมแต่ว่าได้มีการปั้น เพิ่มเติมเพื่อที่จะคลุมพระอีกหนึ่งองค์ ด้านล่างใต้ฐานทั้งหมด นะครับพระที่วัดบ้านค่ายมีค่อนข้างจะเยอะมากเยอะทีเดียว นะครับเป็นจำพวกสนิมแดง นะครับจำพวกของ เขาเรียกว่าพวกขอมต่างๆก็จะมีการเก็บรักษาไว้ด้านล่างเกือบเต็ม นะครับเพราะว่าคนที่เทไว้ก็คือชุดป้าๆผมเองนะครับเป็นหลักฐานประจักษ์เชิงพยานนะครับเด็กๆได้มีการเทไว้ด้านล่างทั้งหมดจะมีคนมาลักก็ลักไม่ได้นะครับนี่คือของที่เราเก็บรักษาไว้ โบสถ์แห่งนี้จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ มันยังไม่ใช่โบสถ์แห่งนี้อุโบสถแห่งนี้อุโบสถจริงๆที่หลวงพ่อเขียนไว้จะอยู่ฝั่งด้านนอกนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปกเก่านะครับเป็นวัดร้าง นะครับแล้วก็คุณพ่อพระคุมีนะขึ้นขึ้นมาถางเจอ แล้วมีการยกอุโบสถครอบ นะครับด้านนอก นะครับที่แห่งนั้นด้านนอกทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อุโบสถ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเจดีย์สามองค์ นะครับซึ่งจะทะแยงไปทางทิศตะวันออกทั้งหมด เจดีย์สามองค์จะมีแห่งเดียวของจังหวัดระยองอยู่ที่วัดบ้านค่ายแต่เผอิญเหลือองค์เดียวเนื่องจากว่าตอนที่สร้างอุโบสถแห่งนี้ครอบแก้วด้านนอกนะครับไปกินเนื้อที่ก็เลยต้องมีการขอขมานะครับ ดันสององค์ออก ของวัตถุมงคลต่างๆที่พบ ก็จะนำมาเก็บรักษาไว้ที่หอสูงบางส่วน เก็บไว้ในใต้ฐานนี้ใต้ฐานพระบางส่วน นะครับทางท่านพระครูพิพัชยาภรณ์ท่านเจ้านะอำเภอบ้านค่ายเจ้าอาวาสวัดบ้านค่ายองค์ปัจจุบันท่านก็เลยมีการสร้างจำลอง ในส่วนของ เจดีย์อีกสององค์ขึ้นมาเรียกว่าเจดีย์สามพี่น้องนะครับก็มีการมาสักการะได้สำคัญที่สุดก็คือเจดีย์องค์ใหญ่ก็คือเจดีย์องค์พี่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับลักษณะของเหล็กก็คือเป็นเหล็กแก้นยาว นะครับไม่มีการพอกใดๆทั้งสิ้น มีการล่ำลือว่าเป็นดาบพระเจ้าตากกันฟ้ามั่งเป็นในเรื่องของเป็นเหล็กธรรมดาบ้างอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของคนโบราณแต่ว่าที่สำคัญที่สุดมันตรงกับคำพูดทั้งหมดก็คือ บริเวณสถานที่แห่งนี้ที่ร้างไปทั้งหมดนะครับเนื่องจากมีการรบรามีข้าศึกนะครับทำให้ มีการสร้าง เจดีย์ครอบนำสมบัติเก็บไว้ผู้คนก็หนีตายหนีเข้าป่านะครับก็ตรงกับช่วงในสมัยของ การที่จะเสียกรุงศรีอยุธยา ครั้งที่หนึ่ง นะครับแล้วก็มีการบันทึกไว้ชัดเจนนะครับมีการถอดอันนี้ คำพูดทั้งหมดนะครับสามารถไป อ่านนะครับสามารถไปดูได้ที่เขาเรียกว่าประวัติหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายซึ่งต่อไปจะนำลงมา โชว์ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของวัดบ้านค่ายซึ่ง จะทำให้แล้วเสร็จก่อนช่วงงานประจำปี หนึ่งถึงห้า มีนาคมของทุกปีนะครับปีหน้าก็ทำให้แล้วเสร็จแล้วก็จะเปิดให้กับประชาชนเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมเป็นทางการ นะครับอันนี้ก็เป็น ประวัติของอุโบสถแห่งนี้คร่าวๆนะครับ จุดต่อมานะครับที่ท่านเห็นด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูป ศิลปะสมัยอู่ทอง นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง สถานที่แห่งนี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของปกเก่าก็คือโบสถ์เก่า ตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยานะครับสื่อความได้ขนาดนั้นนะครับหรือ อาจจะก่อนไปช่วงของสมัยของ อู่ทองซึ่งศิลปะพระเนี่ยเขาสื่อถึง แต่ทีนี้ ที่เขารื้อออกไปเนื่องจากว่าโบสถ์เดิมเนี่ยค่อนข้างจะทรุดก็เลยมีการรื้อ แล้วมีการสร้างใหม่เมื่อปี สองพันสี่ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับในสมัยหลวงพ่อบัว นะครับซึ่งก็ได้สร้าง อุโบสถ ครอบแห่งนี้ อุโบสถมีความสำคัญที่ท่านเห็นข้างๆนะทำไมถึงมีรูปเสือมีศาล เจ้าพ่อปู่ฤาษีเนื่องจากว่า ปรกแห่งนี้นะครับเป็นปกเก่าแล้วก็ เป็นป่าร้างเนื่องจากว่าไม่มีประชาชนอยู่ เนื่องจากว่าเป็นเมืองร้างเป็นเมืองโบราณร้างเนื่องจากว่ามีรบราฆ่าฟันกันบ่อยมีข้าศึกทำให้ร้างเสือได้มาออกลูกในปกแห่งนี้ นะครับก็เลยมีการสร้างปั้นจำลองไว้นะครับว่า อันนี้ก็คือเสือพ่อปู่ฤาษี นะครับก็ย้อนไปสมัยก่อนนะครับรกรกเป็นป่ารกชัด รกชัน นะครับเสือดุดุมาออกอยู่ที่นี่ก็เลยกลายเป็นพื้นเป็นพื้นที่ที่ว่าทำไมวัดบ้านค่ายเนี่ยค่อนข้างจะดุ เนื่องจากว่าสถานที่นี้มีเสือมาอยู่นี่เองนะครับอย่างที่ท่านเห็นด้านหลัง ของซึ่งชาวบ้านได้นำมานะครับข้างบนเต็มก็มาไว้ข้างล่างกันก็มาเก็บรักษาไว้จะมีหินแรงนะครับทรายหินแรง ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ฝั่งนู้นซึ่งเยอะมาก ด้านนี้ ก็จะเห็นนะครับเป็น พระ ปางต่างๆซึ่งมีแห่งเดียวของจังหวัดระยองก็อยู่ที่นี่ก็คือ พระศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้นหรือสมัยอู่ทองเลยทีเดียวนะครับซึ่งเราจะได้เก็บทั้งหมดเนี่ย ไปไว้ที่หอสูงนะครับเพื่อทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ให้กับ คนรุ่นหลังนะครับได้ศึกษาว่าระยองแต่ก่อน มีความเป็นมาอย่างไรนะครับด้านทิศ ตะวันออกนะครับชิดเฉียงนี้ที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับที่อยู่ในอุโบสถ นะครับจะได้เห็นว่าทำไมมีเจดีย์สามองค์จริงๆแล้วทิศตะวันออกเนี่ย ดวงดวงอาทิตย์เขาจะขึ้นเป็นแนวแยงนี้ไม่ตรงนะครับ โบสถ์ เจดีย์ทั้งสามพี่น้องเนี่ยจะเป็น แถงขึ้นไปอย่างนี้นะครับไม่ใช่ออกอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ก็คือ เขาจะล้อไปกับดวงอาทิตย์ขึ้น นะครับคือคนคนสมัยก่อนก็สร้างไว้คือการสร้าง ในส่วนของเจดีย์สามองค์เนี่ยไม่ใช่สร้างตอนนี้นะครับ น่าสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยช่วง เมืองตรงสถานที่นี้เป็นเมืองอยู่วัดแห่งนี้ ซึ่งเราเรียกว่าวัดชัยชุมภูพลแล้วเปลี่ยนวัดบ้านค่ายเนี่ยในอดีตน่าใช้ชื่อวัดวัดชัยชุมภูพลเนี่ยก็สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยามาแล้วนะครับแต่ว่าถ้า นับ ตั้งแต่มีการสร้างนอกจากเขาเรียกว่านอกเหนือจากที่ว่าเป็นเมืองร้างขึ้นมาเนี่ยวัดแห่งนี้จะสร้างเมื่อสมัยช่วงของรัชกาลที่สองนะครับแล้วเป็นวัดแน่นอนก็คือมารัชกาลที่สามนะครับก็คือหลวงพ่อเพชร นะครับอันนี้คือประวัติหลวงพ่อวงท่านเขียนไว้ชัดเจนมาก นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองระยองอีกเช่นเดียวกันครับผม
เสาที่หนึ่งนั้นหรือคือชาติไทย เสาที่สองผ่องอำไพคือศาสนา เสาที่สามยืนหยัดกษัตรา เสาที่สี่ทรงคุณค่าคือความเป็นประชาธิปไตย ครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมทีมบุญรอด ปัจจุบันได้รับหน้าที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยอง นะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่วัดบ้านค่าย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับอันนี้ส่วนของนะครับความเป็นภาพของบ้านค่าย ทุกท่านที่เคารพครับ นะในส่วนที่มีการบันทึกไว้ในพงศาวดารในส่วนของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับมีความเชื่อมั่นในในยะหนึ่ง ในยะแรกที่นะครับมีการบันทึกไว้ก็คือท่านนะครับนำไพร่พลนะครับที่เราเรียนในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะฮะออกจากกรุงศรีอยุธยานะในปี สองพันสามร้อยเก้า ตอนนั้นพระนครศรีอยุธยายังไม่เสียนะครับนะในประวัตินะครับที่บอกไว้ในยะที่หนึ่งก็คือมาทางด่านทะเลมาพัทยานะฮะนะครับมาที่พลาหาดน้ำรินเป็นต้น ในยะที่สองที่ นะครับมีการเสวนาเส้นทางเดินทัพพระยาตาก โดยท่านศาสตราจารย์ศรีศักดิ์วณิโพดมนะฮะและคณะได้มีการมาทำเสวนาอยู่ครั้งหนึ่งบอกว่าความเป็นไปได้ในนัยยะที่สองนะครับก็คือเชื่อมั่นว่ากองทัพพระยาตาก นะครับหลังจากที่ออกจากกรุงศรีอยุธยาตีกว่าวงล้อมมาที่เราเรียนประวัติศาสตร์ครับมีรวบรวมไพร่พลประมาณห้าร้อยนะฮะถึง หนึ่งพัน แล้วเนี่ยมาสู่ปริมณฑลภาคตะวันออกนะครับแล้วก็เมื่อเดินทางเข้ามาสู่พื้นที่ระยองนะครับเนื่องจากในขณะนั้นเวลานั้นนะครับมีศึกอยู่มีข้าศึกอยู่มีการสู้รบอยู่จุดที่ปลอดนะครับทำให้ประชาชนสามารถประกอบอาชีพได้นะฮะมีข้าวปลาอาหารสมบูรณ์นะครับก็จะอยู่ทางบ้านค่ายนะฮะกองทัพเดินด้วยท้องใช่ไหมฮะนะครับกองทัพเนี่ยประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เนี่ยวันหนึ่งต้องกินอาหารต้องทานอาหารเท่าไหร่เยอะมากเพราะนั้นต้องเลือกว่าต้องมาในจุดที่อุดมสมบูรณ์นะฮะในยะที่สองก็เดินทางมาทางนี้นะครับแล้วก็ผ่านมาในบันทึกไว้นะครับที่มีเกี่ยวกับนะวังสามพระยา นะฮะอยู่ที่วัดละหารไร่วัดหลวงปู่ทิมนี่แหละครับนะที่ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่พักไพร่พล นะครับเส้นทางการเดินทัพของพญาตากแล้วก็เข้ามานะมาพำนักมาผ่านบ้านค่ายก่อนที่จะเข้าไปสู่ยังวัดลุ่มนะฮะนะครับเพื่อเป็นฐานกำลังฐานกู้ชาติฐานกู้กรุงศรีอยุธยาเราโชคดีที่สุดครับผมพูดอยู่เสมอเมื่อมีโอกาสได้ไปนะเป็นวิทยากรไปบรรยายทำหน้าที่พิธีกรหรือต่างๆก็ดีนะครับจะพูดกับเด็กๆเยาวชนหรือผู้ได้ร่วมงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราโชคดีที่หนึ่งได้เกิดมาเป็นคน สองเกิดมาเป็นคนไทย สามเกิดมาเป็นเจ้าของแผ่นดินพ้นใช้คำว่าสุวรรณปัตตภีแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทยแผ่นดินทอง ขวานทองเล่มนี้มีคุณค่าอย่างยิ่ง นะครับเราตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นโลกที่มีพื้นที่ไม่มากนัก แต่นานาอารยประเทศประชากรโดยทั่วไปบอกว่าคนไทยช่างโชคดีเหลือเกิน ที่เป็นเจ้าของแผ่นดินนี้ โชคดีที่สุดในชีวิตของความเป็นคนเป็นคนไทยเป็นเจ้าของแผ่นดิน ที่ชื่อว่าสุวรรณปัตตภีก็คือ เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ที่ทรงห่วงใยประชาชนประสงค์นิกรลูกไทย ท่านอยู่ชิดติดปัญหา ติดประชาชน ที่ได้มีปัญหาประชาชนลูกของท่านได้รับความเดือดร้อนท่านจะไปที่นั่น ติดปัญหาติดประชาชนไปอยู่ณจุดใด ต่างๆตั้งแต่ครั้ง กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีมาสู่พระนครศรีอยุธยากรุงธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์ในยุคปัจจุบันนี้ พระองค์ท่านได้สร้างสิ่งที่เป็นพระราชคุณูปการมากมายที่ให้ประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเพราะนั้นขอฝาก สิ่งที่เกิดความภาคภูมิใจ ทุกวันนี้เราโชคดีที่สุดแล้วที่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทย อยากให้ทุกคนครับได้สร้างสิ่งที่เป็นคุณูปการทำความดีถวายแด่พระองค์ท่านนะครับมาถึงรัชกาลที่สิบนี้นะครับและก็นึกถึงบุรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ นะครับพระสยามเทวาธิราชเจ้า เชื่อมั่นว่าพระองค์ท่านนั้นยังปกปักรักษาดูแลลูกไทยหลานไทยให้ทุกคนนั้นอยู่ดีมีความสุข ใช้คำไทยๆแบบว่าอยู่เย็นเป็นสุข ตบท้ายด้วยความเป็นเมื่อกี้พูดไปพูดมาก็เลยเป็นภาษากลางไปขออย่าแต่เป็นภาษาถิ่นภาษาแผ่นดินระยองของเราที่มีคุณค่านะฮะก็ถือว่าความรู้สึกนึกคิดของเราทุกคนที่อยู่ในระยองในความเป็นอัตลักษณ์ของภาษานะฮะเรามีจุดสำคัญที่ใช้คำว่าของดีบ้านฉันเนี่ยความเป็นรากวัฒนธรรมที่ปรากฏอยู่ในความเป็นไทยเนี่ยในท้องถิ่นของเราเนี่ยมากมายหลายประการนะครับและแต่ต้องขอบพระคุณทางองค์กรท้องถิ่นท้องที่ หน่วยงานหน่วยงานทางภาครัฐก็ดีหน่วยงานทางภาคเอกชนก็ดีที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์งาน ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับให้เราดำรงอยู่ในด้วยความอยู่ดีมีสุขนะครับตลอดมานะครับก็ขอเน้นว่า จุดนี้ เป็นจุดสำคัญ และ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญ อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับบ้านค่าย นะครับที่เราจะมีการสร้างศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดระยอง มีแลนด์มาร์กอยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกลายศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริอันนี้ก็สืบสานสืบทอดกันมาเพราะฉะนั้น ในจุดนี้ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราจะร่วมกันผดุงรักษาอนุรักษ์ไว้สืบสานรักษาและต่อยอดไปสู่รุ่นต่อรุ่น จะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าเราช่วยกัน นะครับทุกวัยทุกกลุ่มบุคคลทุกภาคส่วนนั่นคือความเป็นหนึ่งของความเป็นไทยที่จะอยู่ดำรงคงอยู่ตลอดไปด้วยความอยู่ดีมีสุขครับ
ในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้ทางรายการจะได้สนทนาธรรมกับท่านพระครูพิพัชยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายเจ้าอาวาสวัดบ้านค่ายนะครับว่าในการดำเนินชีวิตของเราควรจะประยุกต์หลักพุทธธรรมข้อใดมาใช้ในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงกราบนมัสการครับ
ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่าน ชีวิตเรานั้นเปรียบเหมือนกับปฏิทิน ในยุคก่อนสมัยก่อนปฏิทินนี้เราจะฉีกวันละหนึ่งใบ ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันก็สามร้อยหกสิบห้าใบ เราฉีกวันละหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบ ในขณะที่เราฉีกปฏิทินนั้นไม่มีใครคิดเลยว่าปฏิทินจะเหลือเท่าไหร่ ชีวิตเราก็เหมือนกันใช้ชีวิตไปแต่ละวันแต่ละวันก็เปรียบเหมือนการฉีกปฏิทิน อายุที่ใช้ไป มากเท่าไรเราไม่ทราบ เหลืออีกเท่าไร เราก็ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาท การไม่ประมาทนี้พุทธเจ้าท่านได้ให้หลักไว้ ให้เราพิจารณาเนืองๆ อภินหาปัจเจเวกห้าอย่าง หนึ่ง เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ สอง เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ สาม เรามีความตายเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สี่ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นของธรรมดา และห้า เรามีกรรมเป็นของตนเอง มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นพวกพ้อง มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ เราจะต้องได้รับผลกรรมนั้น ปีเก่าที่ผ่านไป เราได้ทำอะไรไว้บ้าง ก็ถือว่ามันเป็นอดีตผ่านไปแล้ว ปีใหม่เราจะก้าวเข้าสู่วันใหม่ เดือนใหม่ ปีใหม่ เราก็พยายามทำตัวของเรานั้นให้ใหม่ด้วยคุณธรรม ด้วยธรรมะ ของพระพุทธเจ้า ก็ขอให้ ญาติโยมท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในบวรพระพุทธศาสนา ขอให้เจริญอยู่ด้วยอายุ วรรณะ สุขะภาละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ขอให้สมความปรารถนาตลอดปีใหม่นี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับท่านพระครูพิพัชยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายเจ้าอาวาสวัดบ้านค่ายนั้นนะครับท่านได้เน้นย้ำให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับในการที่เราจะประกอบคุณงามความดีเพราะว่าชีวิตของเรานั้นเป็นของน้อยนะครับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเน้นว่า ให้เราไม่ประมาทนะครับยังกิจของตนและกิจของผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนะครับหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมที่รับชมรายการธรรมสัญจรจะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่ในการครองตนครองคนครองงานได้อย่างแท้จริงนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรยังวัดบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองได้สารธรรมครบถ้วนนะครับส่วนครั้งหน้านั้นทางรายการของเราจะไปสัญจรอย่างวัดใดท่านผู้ชมโปรดติดตามเราอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับผมกับทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ